เรียกกันทำไมกันเขาเขาคักเขาเนี่ย
เขาคักเขาแน่
งวดก้อนนี่ผมก็ได้นะเพิ่นจังว่าผมบ่ได้เงินล้านดอกได้เจ็ดแปดแสนนี่ละ
ห้าแปดนั่นบอกว่า
โอ้ย
บ่แม่นต้องงวดพุ่นแม่นต้องข้าวเพิ่นดังอยู่วัด
ข้าวดังๆ
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์
ที่ไปอยู่น้ำเพิ่นน่ะที่แรกผมก็มาถึงใช่ละ
จ้าง
วดที่หนึ่งบ่ถืองวดสองงวดสามมาผมก็ถือ
คนพ่วมจับตา
นั่นละสี่เจ็ดสี่ผมได้น้ำเจ็ดแสนเจ็ดแปดแสนนี่ละหมู่ผมตายพุ่นแล้วละซุ่มได้ล้านกว่านั่นน่ะยังว่าสิได้ยังมา
ว่าเจ้ามือลมกันหลายเจ้ามือ
โอ้ยแม่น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 ครับ
บ่มีที่บอก
ปีสามเก้าแล้วครับดังเจ็ดงวดเนาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จักสิถามไผ
เปลี่ยนผู้เจ้าไปร้านค้าเด้อไปถามข้าวเพิ่น
ร้านค้า
เออร้านค้าลูกเขยเล่า
บ่
เขาอ้วนๆผู้เจ้าสอบถาม
เตี้ย
ค่าเราอยู่ไสบัด
อยู่ไส
ไอ้นคันหมูเจ้าเลียนเขาไปฮอดในบ้านแล้วบัดที่นี่ ไปฮอดหมองเงินสี่แยกสี่แยกไอ้อันที่ว่าอยู่อั่นบ้านเพิ่นน่ะหมองทางหนึงมันเป็นร้านค้าน่ะบ่ต้องบ่แม่นเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวขวาเลี้ยวเออขวาซ้ายวะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายลงไปแล้วร้านค้าที่มีไก่อยู่หน้าบ้านสองตัวไก่ปูนน่ะ
นี่ล่ะพักกันม่านไล่อยู่บ่พ่อไผก็ไล่แจ้งข่าว เอฟ ซี
เออแจ้งข่าวกับเจ้าเนี่ยเราอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้เรานอนโรงพยาบาล
เป็นหยังเนาะ
ไปเยี่ยมลูกเขยแล้วรอด
กะท่านหัน
พ่อสมัยคือเป็นผู้
คือแม่บ้านเรา
แม่บ้านเรา
พอสมัยเลยเขาเจ้าว่าพอสมัยเป็นเป็นกระทันหันเป็น แล้วก็เป็นนักพร้อมว่าสั่นเขาเจ้าบอกนะ
อืมอืม
แต่ว่าข่อยได้ยินข่าวเมื่อคืนนี่ล่ะข่อยเลยว่าเอ้าเป็นนี่ยังข่อยก็ก้มเบิ่งแต่ไลฟ์สดหมู่เจ้าข่อยว่านหมู่เจ้าไปตามเพิ่นแล้ว
มื้อวานมาบ่ฮอดมันค่
เออ ไปไม่ก็ได้มันมันไปฮอดก็บ่เห็นเล่าดอก
ำเมื่อคืนนี่ติ
นอนโรงพยาบาล
เพิ่นไปแต่เมื่อวานนี่บ่เมื่อคืนนี่บ่
เพิ่นไปแต่มื้อวานนี่เพิ่นไปแต่มื้อวานนี่ล่ะยามมื้อเช้าคันแม่น
รู้โรคเราบ่เราเป็นโรคหยัง
บ่รู้ข่อยก็บ่รู้
ไปสนเฮา
เราต้องไปถามลูกเขยเพิ่น
ปลาปลามันสิเสียเวลา
ไปในไร่
ครับคุณยายครับ
ครับคุณแม่
ไปหน้านี่แม่เพราะว่าบ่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 มีบัดเนียนเจตู่แล้วเลยว่าแล้วเลยว่ามี เอฟ ซี โทรบอกเราว่าพ่อน่ะป่วยเข้าโรงพยาบาลก็เลยพากันเราเลยว่าไปหาเฮียนลูกเขยเราเด้อเขามานี่ล่ะก็เลยมาเอ้าคือมีเต็นท์ก็บ่รู้เนาะว่าหลังใด
ไปหาหมอว่าเรายังไม่อยากไปว่ารอพวกลูก
โอ้ยเพิ่งกะทา
โอ้ยเสียใจด้วยว่า
เครียดออก
แม่
ว่าสิมาเมื่อวานมันคำ
อ่ามาฮอดบรรณโยม
ก็ตั้งใจ
ขอประกาศ
ตั้งใจสิมามื้อนี้นำเนาะ
บัดนี้ก็เลยมื้อนี้ค่อยไป
เอฟ ซี ก็บอกตามพ่อสมัยพ่อสมัยให้แน่เต็มอยู่แม่
ว่ามันใหญ่พุ่นเอาแสดงความเสียใจด้วยเด้อคุณแม่เด้อครับ
ครับครับขอแสดงความเสียใจเด้อคุณแม่ครับ
แสดงความเสียใจเด้อไปดีเด้อสุขเด้อคุณตาเด้อ
เอาจังไหนเราก็ไปดีมีสุขก่อนไปเราบ่สร้างตัวเลขไว้บ่คุณแม่
เราแหงเรากับว่าแหงว่าถ่าติ
ฮะ
ฮะหกหกห้าศูนย์
เพิ่นฝากไว้ตัวไหนก่อนแม่
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์นะพี่น้อง
ซี่เขียนไว้เด้อ
เพราะว่าเราว่าสิให้สามงวดเราให้มาแล้วสอง
ครับหกห้าศูนย์ครับพี่น้อง
หกห้าศูนย์นะครับ
เขียนไว้ใน
ได้ตัวเลขพอดี
เราเราให้ไว้ก่อน
ไว้
เพราะว่าเราถ่าเราถ่าพวกเราบ่มาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดธูปเราก่อน
จุดธูปก่อนนะครับ
หลังเลขออกแล้ว
เราฝัน
แล้วฝันบ่ครับคุณแม่
แล้วว่าเราฝันหลังเลขออกแล้วเออแม่ฟังเสียงหน้า
อืม
ว่างวดนี้เป็นหกห้าศูนย์ไม่ได้
อาจจะเป็นหกห้าศูนย์สั่งครับเอาพี่น้องเขียนไว้นํครับ
หกห้าศูนย์ที่คุณแม่หกห้าศูนย์นะครับทิมทิ้งท้ายไว้ให้แล้วนะครับ เราฝันได้หกห้าศูนย์นะครับ
ก่อนจากเนาะ
เพิ่นก็รอเฮาอยู่แต่ว่าหมู่บ้านนี่
ค่ะ
เอารวบรวบรวมตัวเลขยังไงดูรวบรวมเงินดู
ไปเห็นว่าท่านอยู่
โอ้ยคุณตา ไปดีทั้งสุขเด้อคุณตาเอ้ย
ไปสองโมงก็หาหมอแล้วว่าแกล้งแล้วยันพาคนพวกหกสิบห้าคนถึงว่าอย่างว่าสบายแล้วไม่อยากไป
ครับ
หาหมอไปขึ้นขึ้นรถไป ไปเขาไปนอนโรงพยาบาล
เพิ่นถ่ายอยู่ที่คุณแม่
ตาย
แต่มันมาเมื่อวานพวกผมก็บ่บ่เห็นหน้าเราคือเก่าเนาะเราไปโรงพยาบาล
แล้วไปย่ำย่ำใด
ที่โรงพยาบาลอยู่
ครับ
ตอนใดจ้า
ย่ำเช้า
บ้าน
เออสอบก็บ่เห็นกันคือเก่าบ่ทัน
เคยพาไป
โ
แม่ไปเยี่ยมอยู่เขาบ่ให้เขาบ่ให้นอน
โรงพยาบาลไหนแม่โรงพยาบาลหนองหานมันบ่ค่ะอืม
ครับเป็นแม่นอยู่กับบ่ได้เฮ็ดหยังกันได้เนาะหมออยู่กับหมอแล้วนะครับ
อยู่กับหมอแล้วเขาก็ให้เขายึดตึกไปสิ
อาการของเราก็คือจังไดก็ครับ อาการโรคของเรานะครับ
โรคในปอด
โรคในปอด
ยังก็ติดยังนี่ก็เสีย
ติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วเจ็บท้องบ่แม่ตอนแรก แล้วเจ็บท้องแห้งอืม
อ๋อแสดงความเสียใจน้ำเด้อแม่เด้อโอ้ย
เอาสำหรับครั้งนี้นะครับคุณแม่ ก็มีพวกกับผมเนี่ยละแล้วก็ทาง เอฟ ซี ฝากเงินมา
ผู้คนโชคมา
ฝากเงินมาให้คุณตากับคุณยายแต่ว่าคุณตาเสียชีวิตไปแล้วบัด
มาบ่ทัน
ก็เลย กินข้าวน้ำเหล้าอยู่ในนี่นะครับมีอยู่ คุณ คุณวายุรัตน์ ห้าร้อยบาท คุณแจ่มนภาพิทักษ์ชาติ สี่พัน บาท คุณยุพินสองร้อยบาท เจ๊กุ้ง หนึ่งพัน บาท คุณสุนันท์นวลพงศ์ หนึ่งพัน บาท คุณจักริดเพิ่มจตุรัสห้าร้อยบาท คุณรัตนาห้าร้อยบาท คุณรัตดาหานกล้าสามร้อยบาท แล้วก็ตัวผมช่องเจ้าของช่องเฮฮาพารวยห้าร้อยบาท ร่วมครั้งนี้เป็นเงินเท่าไหร่แล้วมันนี่
เจ็ดพันห้าร้อยบาท
เจ็ดพันห้าร้อยบาทนับเงินมามอบให้คุณแม่นะครับ
อ่าเดี๋ยวเขาเสียบต้นก็ได้
แต่เขาค่อยจุดธูป ให้เราบอกกล่าวเล่าเด้อ คุณตาเอ้ย ลูกหลานห้ามช่องกะ นำเงินมา ให้คุณตาแล้วนะครับร่วมทำบุญ
ทำบุญนะไม่หาร้อย
สาม
ร้อยไม่แต่อยู่ในนี่เอาในนี่ป่ะ
หกเจ็ด
เอาอันนี้ลายเซ็นนั่นแหละ ห้าร้อย แม่ เอฟ ซี มันถามว่าคุณตาอายุเท่าไหร่จ้ะ
หกสิบสี่แล้วคนคนแย่เย็นกุมภา
เอาถอดเอาจังไรนะ
ว่าเสียเงินม่าน เอฟ ซี มันฝากเงินสิม่านให้คุณพ่อน้ำใจที่คุณพ่อบอกไว้เถอะกันเลยเลยมันกินมาทานน้ำพ่อเนาะ
ครับ
เป็นยังบุญที่
ยังอยู่
แล้วเราก็บอกว่าเราสิให้สามงวด แต่ว่าก่อนนั่นสิไปก็บอกต้องงวดแม่ไว้เห็นบ่จ้า
อ๋อมีผู้ถามที่บ้านคุณแม่บ้านเลขที่หยังล่ะครับว่าซั่น
หลังเลขออกแล้ว
บ้านเลขที่หกสิบอีก
ว้าว
ซื้อห้าน้อยซื้อนั่นเลยวันนี้
นี่ยังสิขนาดนั่นบาทนี่
อายุก็หกสิบพ่อสอเกิด
เอางวดที่สามเอาคักๆเด้อ
รวมแล้วอายุเราจะปีบัด
หกสิบปี
อายุก็หกสิบปีพอดี
ค่ะ
บ้านเลขที่หกสิบพศสองห้าศูนย์หก
ให้ให้ก่อนหวยเอ้ยให้ให้
ให้ก่อนตาย
ให้ก่อนตายห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
อายุหกสิบปี บ้านเลขที่
หกห้าศูนย์บ่บ่แม่
ที่หกสิบ
หกหกห้าศูนย์หรือห้าหก
ตายวันที่สิบเก้าครับ
บ่
คนเราเขียนห้าหกศูนย์เนาะ
อันนี้ก็คือเขียนหาหกศูนย์
หกห้าศูนย์ไหมเอาบ่เป็นหยังดอก
เอาก็เขียนหกห้าศูนย์นั่น
อ่า
หกห้า
ครับ
อายุหกสิบปีเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ้านเลขที่หกสิบอีกบ่
บ้านเลขที่หกสิบ
เอาคือตัวเดียวกันหมด
ที่ยังจะขนาดนั้น
โอ้ยมันสิแม่นี่เลยเพราะเราบอกว่าเราสิให้สามงวดเนาะ
เราว่าสิให้สามงวดงวดที่สามเรา
มีบ่ได้นะ
อ๋อจ้า
ว่าเสียไม่ได้ซึ่ง
งวดที่สามเราแห้งอยากเอาบัตรมาให้เบิ่ง
เกิดวันที่สิบหก
เราอยากเอามา
เดี๋ยวจะช่วยเบิ้งนะครับ
บ้านเลขที่
นะครับ
บ้านเลขที่
หกสิบโอ้
หกสิบ
บ้านเลขที่หกสิบหมู่สอง
บ้านบอกคำ
แม่
ครับ
เราอยากให้โศกนะ
หกสิบปีพอดีเลย
จ้าเต็มพอดีนะ
บ้านเลขที่กับ
พอไปที่เฮาเขียนนี่อ๋ออ๋อ
เอาเบิ่งเอานี่
ตายวันที่สิบเก้า
หกศูนย์หกศูนย์
เอาบ่
เอา
วันที่สิบเก้าเลขออกสิบเก้า ห้าหนึ่งเก้าแล้วตายวันที่สิบเก้าอีกแล้วสั่น
เสียชีวิต
แล้วตายวันที่สิบเจ็ด
ตายมันขึ้น
โอ้เลขออกวันที่สิบเจ็ดแล้วตายวันที่สิบเก้า เรียกเลขออกหนึ่งเก้า
เราสิให้อ่าสามงวดบ่บ่คิดว่างวดที่สามเราสิให้แบบนี้
พ่อสอเราก็สองห้าศูนย์หก
โอ้ยอีพอ
เอฟซีว่าเคาะโลกบอกแล้วแนว
ตาสมัยมีพี่น้อง เอฟ ซี ของคุณตานะครับฝาก เงิน ว่าถึงมาใส่มือให้คุณตานะครับแต่ว่ามามือนี้มันมาเป็นลักษณะนี้เป็นโศกเป็น เพิ่นก็เลยก็คือโอกาส จำนวนเงินอยู่ในนี้มีรายชื่อต่อไปนี้เด้อผู้ที่ฝากเงินให้คุณตานะครับ คุณวายุรัตน์ห้าร้อยบาท คุณแจ่มจันทร์อ๋อคุณแจ่มนภาพิทักษ์ชาติ สี่พัน บาท คุณยุพินสองร้อยบาท เจ๊กุ้ง หนึ่งพัน บาท คุณสุนันท์นวลพงศ์ หนึ่งพัน บาท คุณจักริดเพิ่มจตุรัสห้าร้อยบาท คุณรัตนาห้าร้อยบาทคุณรัตดาหานกล้าสามร้อยบาทและกับตัวลูกหลานนี่ช่องเฮฮาพารวยรัตมณีชาแนลนี่ค่าน้ำคุณตาอีกห้าร้อยบาทนะครับทางช่อง แล้วก็คุณบุญหลาย พุทธรักษาสามร้อยบาท คุณคุณโรมคุณลมมนเทียนสองร้อยบาท นะครับร่วมเป็นหาห้าร้อยบาทครั้งนี้เป็นเงินจำนวน แปดพัน บาทนะคุณตาเด้อ คุณตารับรู้รับทราบนะครับ คุณตากลายไปดีถึงสุขเด้อคุณตาเด้อลูกหลานนำเงินมาให้แล้วไปดีถึงสุขเด้อคุณตาเด้อ
เราเราบอกไว้ก่อนตายก็ว่าได้เนาะ
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์นี่ตัวเราบอกไว้ก่อนตาย บัดนี้บังเอิญพ่อสอเกิดเล่าเกิดสองห้าศูนย์หก อายุครบหกสิบปีพอดี บังเอิญอีกพี่น้องบ้านเลขที่ หกศูนย์อีกหกสิบอีก
ครับ
บังเอิญบ่บาทนี่ ประมาณว่าเพิ่นย้ำตัวนี้ล่ะ เพราะว่ามันมาตรงกันหลายได้นี่ หกศูนย์ นี่ก็ศูนย์หกหกศูนย์หกศูนย์ เสียชีวิตวันที่สิบเก้าเพราะ ตัวตัวเราบอกก่อนตายนี่คือหกห้าศูนย์
ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมนตการพารวยนะครับผีเฮฮาพารวยผีรัตมณีนะครับเนาะ พร้อมทีมงานนะครับแอดมินก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับ แอดมินก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอโชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ